สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า ลายแทงอสูร ท่านผู้ชมครับ การประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งออกแบบไว้เพื่อสถาปนาอำนาจใหม่ ที่นอกจากจะเป็นการปลุกผีระบอบอมาตยาธิปไตยแล้ว ยังเป็นลายแทงในการสืบทอดอำนาจ ของคณะผู้ก่อการรัฐประหาร รวมทั้งผู้มีอุปการะคุณและมากด้วยบารมีที่อยู่เบื้องหลัง ตลอดจนแนวร่วมพันธมิตรและพรรคการเมือง หรือแม้แต่ฝ่ายตุลาการบางท่าน ซึ่งเคยคบคิดและร่วมกันวางแผนโค่นล้มรัฐบาลพันตำรวจโททักษิณชินวัตรมาด้วยกัน ขณะเดียวกันก็จัดกระบวนการไล่ล่า ปิดล้อม กำจัดและปราบปรามนักการเมืองที่เป็นเครือข่าย และเชื่อว่าเป็นนอมินีของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอย่างเอาเป็นเอาตาย โดยในการนี้ผู้กุมอำนาจเหล่านั้นได้ใช้ทั้งฝ่ายนิติบัญญัติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสวประเภทสรรหา และฝ่ายตุลาการ และองค์กรอิสระที่ตั้งกันขึ้นมาเอง และอุปโลกกันเองว่าเป็นตุลาการภิวัตน์ เป็นอาวุธและกลไกในการสืบทอดอำนาจ รวมทั้งการกำจัดกวาดล้างเครือข่ายของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรและเครือข่ายพรรคไทยรักไทยเดิม การฉวยโอกาสสร้างและใช้รัฐธรรมนูญสองฉบับในเวลาเดียวกันในขณะนั้น กล่าวคือรัฐธรรมนูญที่เป็นตัวบทและรัฐธรรมนูญที่เป็นบทเฉพาะกาล เพื่อประโยชน์ให้แก่ ตนเองและพวกพ้องในลักษณะชงเองกินเอง และเอาเปรียบคู่ต่อสู้ ขณะที่มุ่งให้เป็นโทษแก่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรและเครือข่ายทั้งในอดีตพรรคไทยรักไทยและพรรคพลังประชาชน ในลักษณะสองมาตรฐาน หรือที่ในภาษาอังกฤษ ในภาษากฎหมายเรียกว่าเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรม ไม่เว้นแม้แต่บุคคลในครอบครัวของพันตำรวจโททักษิณชินวัตร รวมทั้งบรรดาข้าราชการประจำที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของฝ่ายการเมือง และตามกฎหมายที่มีอยู่ในขณะนั้น การสร้างและใช้รัฐธรรมนูญสองฉบับในเวลาเดียวกัน รวมทั้งการปฏิบัติในลักษณะสองมาตรฐานดังกล่าวนี้ เห็นได้ชัดเจนที่สุดก็ในบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญ เพราะเหตุว่าบรรดาองค์กรอิสระทั้งสี่องค์กร ซึ่งมีอำนาจล้นฟ้า และมุ่งหมายให้จัดการกับฝ่ายการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งที่เป็นฝ่ายตรงกันข้าม หรือที่ไม่ยอมสวามิภักดิ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นเครือข่ายของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรและพรรคไทยรักไทย หรือแม้แต่พรรคพลังประชาชนและพรรคเพื่อไทยในเวลาต่อมา ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นกกต ปปช คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินและผู้ตรวจการแผ่นดิน แถมด้วยอำนาจของประธานทั้งสี่องค์กร โดย ในการเป็นสี่ในเจ็ดของคณะกรรมการสรรหาสวจำนวนเจ็ดสิบสี่คน ซึ่งมีอำนาจสรรหาสวถึงสองรอบด้วยกัน เพราะในขณะที่ในตัวบทของรัฐธรรมนูญบัญญัติให้มีการสรรหาบรรดาองค์กรอิสระทั้งหลายทั้งหมดนั้นใหม่ทั้งหมด เพื่อให้ประธานวุฒิสภานำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าและทรงแต่งตั้งตามรัฐธรรมนูญใหม่นั้น บทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญกลับสั่งระงับมิให้ใช้บทบัญญัติดังกล่าวและสั่งให้บรรดาบุคคลที่คณะปฏิรูปการปกครองได้แต่งตั้งเอาไว้ภายหลังการรัฐประหารเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เข้าสวมตำแหน่งในองค์กรอิสระดังกล่าวทั้งหมดได้เลย โดยไม่ต้องทำการสรรหาใหม่และไม่ต้องแม้แต่จะนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าเพื่อทรงแต่งตั้งแต่ประการใด ที่ร้ายกว่านั้นบรรดาองค์กรเทวดาทั้งสี่ยังได้รับความคุ้มครองจากบทเฉพาะกาลมาตรา สามศูนย์เก้า ซึ่งเป็นการนิรโทษกรรมล่วงหน้า คือจะทำอะไรก็ไม่ผิดไปตลอดอายุการใช้บังคับของรัฐธรรมนูญอีกด้วย นอกเหนือจากการบัญญัติเอาใจผู้พิพากษาศาลยุติธรรม และพนักงานอัยการ ที่จะเกษียณอายุ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นไปได้รับการปูนบำเหน็จล่วงหน้าให้สามารถดำรงตำแหน่งเป็นผู้พิพากษาอาวุโสและอัยการอาวุโสในชั้นศาลและตำแหน่งที่ตนเกษียณไปจนกว่าจะอายุครบ เจ็ดสิบ ปีบริบูรณ์อีกต่างหาก ซึ่งในข้อสุดท้ายนี้ทำให้ศาลฎีกาซึ่งเป็นศาลสูงสุดของประเทศไทยกลายเป็นศาลสูงสุดที่มีจำนวนผู้พิพากษามากที่สุดในโลกไปแล้วเพราะมีถึงร้อยกว่าท่านด้วยกัน ท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าลายแทงอสูรก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ